ท่านสาธุชนทั้งหลาย ต่อไปนี้จะเป็นการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ในบทพระคาถาอาการวัตตสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงแก่พระสารีบุตรไว้ว่า ยัญจาสาริปุตตรติง ดูก่อนสารีบุตร ก็ในราชราตรีนั้นแล พระตถาคตได้ระลึกถึง อาการวัตตสูตรอันมีคุณานุภาพ เพื่อเป็นที่รักษาต่อต้านซึ่งภัยอันตรายทั้งหลาย เป็นคติที่จะให้ไปในเบื้องหน้า แห่งสัตว์โลกกับทั้งเทวโลก พรหมโลก และหมู่สัตว์ทั้งปวง รวมทั้งสมณพราหมณ์ สมมุติเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย และยังสามารถเพื่อจะห้ามเสียซึ่งบาปกรรมทั้งปวง ดังนี้เป็นอาทิ ซึ่งพระคาถาอาการวัตตสูตรนี้ ท่านกล่าวว่า หากผู้ใดได้ท่องบน หรือสวดสาธยายเองก็ดี เขียนเองก็ดี หรือได้แนะนำบอกเล่าให้แก่ผู้อื่น ให้เกิดความศรัทธาเลื่อมใสก็ดี หรือแม้แต่เพียงได้สดับตรับฟัง ท่านผู้อื่นสวดแสดงอยู่ ด้วยมีจิตเลื่อมใสก็ดี หากได้ปฏิบัติอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอแล้ว ย่อมจะทำให้มีอานิสงส์มากนานับประการ ดังที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า แม้จะตั้งความปรารถนาถึงพระพุทธภูมิ พระปัจเจกพุทธภูมิ พระอัครสาวกภูมิ พระสาวิกาภูมิ หรือแม้จะปรารถนามนุษยสมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติในอนาคตกาล ก็จะเป็นพลวปัจจัย ส่งผลให้ได้สำเร็จสมความปรารถนา และยังจะช่วยคุ้มครองภัยอันตราย ที่จะพึงเกิดแต่สัตว์ร้ายทั้งหลาย หรือเกิดแต่น้ำ เกิดแต่เพลิง หรือจะเกิดแต่มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายเป็นต้นได้อีกด้วย ตลอดทั้งบาปกรรมทั้งปวง หรือวิบากผลกรรมที่จะนำไปสู่อบายภูมิ มีนรกภูมิเป็นต้น ก็จักไม่ได้ช่องยังลงสู่สันดานของตน เว้นแต่วิบากผลกรรมเก่าจะตามมาทันเท่านั้น และด้วยเหตุดังกล่าวนี้ ท่านโบราณอาจารย์ทั้งหลาย จึงถือว่าเป็นพระพุทธมนต์อันวิเศษ มีอานิสงส์และคุณานุภาพมากยิ่งนัก จึงควรที่จะได้นำมาสวดสาธยายอยู่เป็นนิจในชีวิตประจำวัน ฉะนั้นเพื่อให้เกิดเป็นคุณานุภาพ และเพื่อความเป็นสิริมงคล ตลอดทั้ง